จอบเนี่ยเอาสวัสดีพระประแดงค่ะ พูดถึง ว่าหันว่าข้างไว้ว่า พี่ยุทธพระประแดงโปรโมชั่น คุยโทรศัพท์ว่าหันเขาก็วางสายไปเมื่อประมาณชั่วโมงกว่าๆพูดถึงว่าธุรกิจหมอลำมันมีการแข่งขันกันมาก ผู้จัดก็แข่งขันกันมากเหมือนกัน ฤดูกาลหน้าเนี่ย สถานที่ที่แบบว่าคนมักไปได้ดีผู้จัดเอามาไปลงก็คือหมอชิด แต่ว่า นักปั้นมือทองยุคก่อนเนี่ยเป็นป๋าช่วยยุคนี้ต้องให้พระประแดง เป็นเขาเรียกว่านักปั้นมือทองคือเอามาแล้วไปสั่งกระแสไหม เอามาแล้วไปสร้างกระแสเอามาแล้วมามีกระแสไปสั่งกระแสกรุงเทพ จังสิไหม จนมีกระแสจนมีเจ้าภาพสมมติว่า หมอลำลงเทพปั๊บมันเป็นศูนย์กลางของกลุ่มคอหมอลำมันบ่ศูนย์กลางคอหมอลำพวกมักเที่ยวมักหมอลำนะเขาก็จะอวยคณะนั่นอันนั้นอันนี้อันนี้งานเจ้าภาพอยู่ต่างจังหวัดมันก็จะเข้าเพราะว่าคนสิไปเบิ่งหมอลำอยู่หมอชิตไปเบิ่งหมอลำอยู่หันอยู่นี่ในโซนกรุงเทพเสีย เขาก็จะมีเพื่อนอยู่ต่างจังหวัดมีครอบครัวอยู่ต่างจังหวัดเวลาเขาไปปั๊บเขาสิโพสขึ้นหมอลำอยู่หันไปเบิ่งหันเมืองนี่คนที่อยู่ต่างจังหวัดเดี๋ยวเป็นหมู่เขาเขาสิเห็นสินะ เขาว่ามันมีส่วนดิ มันมีส่วนดิคนกรุงเทพคนอีสานมันเขาแต่ไปอยู่กรุงเทพอ่ะมันเป็นแรงจูงใจทำให้เกิดการจ้างงาน ถามว่าจ้างคณะนี้เขาบอกเอามาพาป้าไปเด้อสิแหมมันก็มีเด้ บานนี้เขาบอกถึงหมอลำกระแสนี่หมอลำกระแสนี่พูดถึงพระประแดงเขาเปิดเผยมาแล้วเมื่อ สีถ้วยวันนั้น สาวน้อยพระประแดงบอกว่าสาวน้อยต้องยอมรับเลยว่าวันธรรมดาคนก็ 2,000 วันไม่ธรรมดาวันหยุดก็เยอะวันธรรมดาก็2 วันถือว่าเขาแน่จริงมากพระประแดงพูดนะถือว่าแน่จริงมากกระแสว่ากระแสเขาเจ้าขายได้ ต้องยอมรับว่าสาวน้อยกระแสบวกงานของเขาอะที่เขานำเสนออะมันขายได้ในยุคปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับ ว่าสันว่า สวัสดีค่ะ อันนี้คือพระประแดงที่บอกถึงบาดีเราบอกว่าฤดูกาลหน้าหมอลำแข่งขันกันหลายนอกจากหมอลำแข่งขันกันผู้จัดก็แข่งขันกันคือกันเพราะอย่างเพราะว่ามันเกี่ยวกับการ ขายบัตรเป็นบ่ทำหมอลำมันมีกระแสนี่มันสิยากก็สิเมื่อยได้ทำหมอลำซ้นกันซ้น2คณะเพราะว่าซ้น3คณะนี่ ต้องถามพระประแดงด้วยว่าตอนที่หมอลำหลายๆคณะลงไปเนี่ย เจ็บบ่ คนส่วนใหญ่สิไปใส่คือหมอลำมันต้องมีฐานนะ หมอลำต้องมีฐานแต่ว่าฐานมันสิมีฐานอยู่2อย่างคือฐานโซเชียลกับฐานหน้าฮ้าน เคยเห็นอยู่ในว่าในโซเชียลคนเบิ่งหลายหลายดิ บางครั้งในโซเชียลคนดูอยู่เป็นหมื่นเป็นหมื่นเลยแต่หน้าเวทีไม่มีคนก็มีจังสิแหม มันก็แล้วแต่มันแล้วแต่ว่าหมอลำจะเอาแบบไหนเช่นมีวันนี้ปิดวิกเก็บบัตรได้500คนแต่ขายบัตรออนไลน์ได้10,000คนนี่สิแหม ก็มีดิ มีหลายแบบหลายอย่างมันแล้วแต่ ว่าจะโฟกัสอยู่ตรงไหน บางคนหน้าเวทีบอกหมอลำบอกคนว่าหลายแต่ว่าไปได้บัตรออนไลน์หลายเสียมันก็ทำให้หมอลำอยู่ได้ คือจังใจเกินร้อยคือจังหมอลำเสียงวิหคเสีย หรือว่าเพชรลำเพลินเนี่ยเขาเจ้าขายบัตรออนไลน์ได้หลายใช่ไหม แต่ว่าหน้างานอาจจะไม่เยอะแต่ไปเยอะอยู่ออนไลน์ใช่ไหมมันก็ได้สองฝั่งเนี่ย ได้หน้างานแล้วก็มาได้ออนไลน์พร้อมนี่ใช่ไหมก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าเมื่อนั้นอีสานนครศรีบ่ฮู้ว่าขายบัตรได้จักบาท <laughs> บ่ฮู้บ่ได้ถามเลยเพิ่นเลย นกยุงเดี๋ยวนกยุงทองก็เป็นกระแสว่าซั่นว่า นกยุงทอง ต่อหาผู้จัดเด้ต้องวิ่งเข้าหาผู้จัด ต้องหาผู้จัดเอาผลงานไปนำเสนอข้าเจ้า ท่านจะได้งานแบบมีกระแส คือ ถ้าลงอีสานบ้านเฮานี่ ฟังจากพระประแดงเว้าเด้อยากคือได้ที่จะมีกระแส ยากอยู่นะยกเว้นว่าวงทำเองปั่นกระแสเองทำเองคอนเทนต์เองแต่ว่าถ้าไปอาศัยกระแสกรุงเทพบ่มันก็จะมีคนปั่นซอยแหมมีกลุ่มแฟนคลับที่ไปดูหมอลำมีคนดูที่ไปดูหมอลำกับปั่นซอยกันแหมมันก็สิได้ หลายทวีคูณขึ้นถ้าวงปั่นเองอาจจะเหนื่อยแล้วก็ใช้เวลาหน่อยแต่ว่าถ้าผู้อื่นปั่นซอยเนี่ยคราวเดียวแล้วผู้นั้นก็สุว่า100คนย่องซอยกันเอาสุว่าในจำนวน100คน95คนย่องว่าดีเบิดอวยอย่างเดียวอวยแบบดีดีดีใช่ไหม มันก็สิได้กระแสดิมันก็จะดึงคนไปดูจังสิไหม คือจังสาวน่ะเขาเจ้าเฮ็ดจังซี่ ผู้ด่ากะด่าไป แต่ว่าคนด่ามันมีแค่หยิบเดียวหยิบเดียวกับสัดส่วนคนที่ย่องอ่ะคนที่อวยน่ะมันเป็นหมื่นเป็นแสนคนน่ะสัดส่วนมันเยอะกว่า ก็ตีเขาบ่ลง เอ้าอีหลี <laughs> อ่านคอมเมนต์ก่อน คือหมายถึงว่าเหมือนกับสาวน้อยเนี่ยสาวน้อยที่ถูกโจมตีมาตลอดเลยนะ ถูกโจมตีมาตั้งแต่ยุคโจที่เขาทำใหม่ๆถูกโจมตีมาเรื่อยๆ เพราะบุคลิกบอสโจเนี่ยเป็นคน acting active เป็นคน คุยโวประมาณแบบนี้จังสันจังสี่อันนี้คือคนอาจจะไม่ชอบบุคลิกของเขา แต่เขาพูดเขาก็ทำได้เขาก็ทำได้นะ อย่างโซเชียลเนี่ยมันอาจจะ เขาอาจจะถูกกดทับด้วยคำพูดของกลุ่ม แฟนคลับคณะอื่นๆหรือว่าคอหมอลำคณะอื่น ไปว่าเขาไปโจมตีเขามันยิ่งทำให้บอสโจเนี่ยมีพลังในการที่จะสร้างฐานให้มันโตขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเขาเลยไม่หยุดไง 2 ล้านคนติดตามของเขาแล้วเขาก็สั่งช่อง YouTube เป็นโค้งเป็นฐานไปเนี่ยแหงหลายยิ่งโจมตีเขาบานิสัดส่วนสุวซุ้มโจมตีมี100คนแต่ฐานเขาโตขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันยิ่งโจมตียิ่งโตขึ้นเพราะว่าอย่างเพราะว่า เฮงดาคนแห่งอยากเห็น เอามันเป็นจังไหนวะเอามันเป็นจังไหน คนแห่งอยากไปเบิ่งดิ มันเหมือนกับว่าโอ๊ยบ่แซ่บดอกอย่าไปกิน ถามว่าจะอยากไปกินบ่อุ๊ยไปซอไปซีดมันกันนะมันสิคือเขาว่าบอยสิเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ไง <laughs> มันคือกลับแบบว่าจะไปเอาแล้วสูบักอันนี้สูห้ำหน่อย ซุ้มกระเทยมันสิ เอาได้คือเก่าหั่นล่ะเห็นบ่มันก็จะมีคนที่ชอบคือเขาบ่สามารถเอาโตเขาเนี่ยไปวัดคนอื่นได้อะ ต้องถามพระประแดงนะว่าสิ่งที่เราเฮ็ดมาว่าสิเป็นยุคเสียงอีสานศิลปินภูไทยคำผุน และหลายคณะรัตนศิลป์เนี่ยพระประแดงเนี่ย แล้วสิหูเลยว่า คณะใดเอาไปแล้ว มันทำกำไรคณะไหนเอาไปแล้วต้องไปวันไหนต้องไปที่ไหนต้องไปอย่างไรวันไหนแล้วเฮ็ดจนหูจนปองหมดเลยพระประแดงโปรโมชั่นซูมื้อนี้ หมอลำบัดนี้ หมอลำขึ้นมาผู้จัด ผุดขึ้นมาเยอะมากผู้จัดนี่ขึ้นมาแบบหลายเลยบางคนขึ้นมาจัดงานเดียวขาดทุนก็เลิกก็มี จัดมารอบนึงก็เซาก็มีพระประแดงเขาจัดมาเนี่ยถือว่ายาวนานที่สุดกับกรุงเทพบันเทิงแต่ว่าคนที่บอกว่าเป็นผู้จัดเบอร์หนึ่งของประเทศไทยต้องยกให้พระประแดงนั่นแหละ เพราะว่าถึงแม้ขาดทุนแล้วก็เฮ็ดแต่ว่าเราโพสต์ออกมาเลยดิพระประแดงโพสต์ออกมาแล้วว่าผมจะไม่เคยขาดทุนแสดงว่า เราหูจนปองเลยว่าไปลงหม่องใดขาดทุนไปได้ลงหม่องใดได้กำไรไปลงหม่องใดคนหลายไปลงตรงไหนที่มันจะ ขายเครื่องดื่มได้เฮ็ดจังใดจังสิขายเครื่องดื่มได้เฮ็ดคือเขาเจ้าเฮ็ดจนปองจนแปลนเบิดแล้วสินะบัดนี้พอผู้จัดคนใหม่เขามาปั๊บเนี่ยก็จะมาแย่งคิวงานหมอลำกัน พอมาแย่งคิวงานหมอลำกันปั๊บก็เอาหมอลำไม่มีกระแสไปเอาไปปั่นถ้าทุนสายป่านไม่ยาวมันจะเหนื่อย นั่นแหละถ้าเบิ้งปีหน้าถ้าเบิ้งเด้อถ้าเบิ้งปีหน้าถ้าเบิ้งว่ามันสิเป็นแบบนั้นคือหมอลำสิตีกันเนี่ยช่วงตุลาเนี่ยตีกันเลยล่ะ เพราะว่าทุกวงก็เปิดฤดูกาลก็จะลงเทพรองานเจ้าภาพจังสิแหม่ สวัสดีสาวน้อยลอยลมไปแล้วแสดงที่ไหนแฟนคลับเต็มทุกที่ ยากค่ะขณะอีสานนครศรีศิลปินแม่เหล็กเยอะต่างจังหวัดยังรอดยากถูกต้องคือหมอลำเนี่ย หมอลำถ้ามองวงไหนบ่เฮ็ดโซเชียลนี่ มีแต่จะจมลงเรื่อยๆจมลงเรื่อยๆ เพราะว่ามันสวนทางกับคณะอื่นไง เนื้อออกว่าถ้าคณะไหนไม่ทำโซเชียลมันจะจมลงเรื่อยๆ มันคือเราไม่สามารถเขาบอกคือวงหมอลำบ่สามารถกลุ่มพื้นที่โซเชียลได้อะ ขณะที่วงอื่นเนี่ยคอนเทนต์เขาพุทขึ้นพุทขึ้นคณะนั้นขึ้นคณะนี้ขึ้นคณะนี้ขึ้นคณะหนึ่งบ่เฮ็ด มันก็จะจมลงเรื่อยๆจมลงเรื่อยๆ สุดท้ายคนจะไม่พูดถึงคนจะไม่พูดถึงคนจะไม่เอ่ยถึงเจ้าภาพก็จะไม่เข้าเจ้าภาพไม่มี ศิลปินก็จะย้ายหนีย้ายออก ก็จะเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วว่า เพราะอย่างเพราะว่าสาวน้อยเฮ็ดวงนั้นเฮ็ดวงนี้เฮ็ดให้ขึ้นปุ๊บสาวน้อยนี่ เลื่อนไปทางไหนก็เห็นแต่สาวน้อยเลื่อนไปทางไหนก็เห็นแต่ใจเกินร้อยเลื่อนไปทางไหนก็เห็นแต่ประถมเห็นแต่ระเบียบจังสิแหมถ้าวงไหนบ่เฮ็ดนี่มันจะสวนทางกับเขาเลยมันก็เหมือนกับอะไรเหมือนกับร้านขายของชำอ่ะ เหมือนกับร้านขายของชำเลยต้องไปแข่งกับเซเว่นไปแข่งกับถูกดีไปแข่งกับ CJ มอไปแข่งกับมินิบิ๊กซีไปแข่งกับโลตัสโกเฟสจังสิแหมไปแข่งขันกันนะถ้าร้านชำไหนไม่ปรับตัวแบบหน้าร้านก็เก่าๆเอาของมาวางไว้ซะใหญ่หยังมาขายถามว่าคนอยากซื้อไหมคนอยากเดินเข้าไปดูไหม ฮ้อนกับฮ้อนเขาไปย่างเลือกสินค้ากับบ่ได้ฮ้อนเหือแตกบ่ไปต้องไปเซเว่นนั่นเห็นบ่ขนาดเซเว่นยัง renovate ตัวเองเลยเซเว่นยังปรับปรุงร้านตลอดเวลาเลยเพราะว่ามันเป็นการแข่งขันเซเว่น CJ มอร้านถูกดี ร้านวสันร้านโลตัสโกเฟสบิ๊กซีมินิและจะมีอีกหลายๆแบรนด์ผุดขึ้นมาห้างทองถิ่นก็ทวีกิจ อีหยังละเฮ้ยหลายๆห้างอ่ะ บักหลายห้าง นั่นแหละเห็นบ่นั่นแสดงว่ามันมาเปรียบเทียบกับหมอลำที่มีการปรับปรุงระเบียบเขาเจ้าลงทุน10 กว่าล้านเลยขนาดเขาเจ้า อันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยนะระเบียบวาทศิลป์เนี่ยเขายังลงทุนเป็น10 กว่าล้านคือเพื่อปรับตัวเองในการที่จะ เหมือนกับทำใหม่อ่ะ เพราะเขาเจ้าเดินสายในโลกธุรกิจหมอลำเนี่ยมันต้องทำอ่ะเมียนบ่ส่วนว่า บางคนว่า มันต้องหวังระยะยาวคือเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดหมอลำแค่5 ปี 3 ปี 7 ปีแล้วก็ค่อยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สร้างเวทีลงนั่นนั่นนี่เนี่ยมันกินระยะยาวเลย